ทวดไม่เจ็บนะบอกทวดก่อน
ทวด คือจะตุ๊กตุ๊กตุ๊กดูดูเนี่ย
ไอ้ตุ๊ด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 นี่น่ะ
เนี่ย
เออทำไมเป็นเนื้อนุ่มๆอ่ะลูก
ดิ้นนุ่มเลยอ่ะ
<laughs> เนื้อนุ่มๆเลยอ่ะ
ขั้นเขียววะ
ข้างแขนตาว่า
ขั้นเขียววะขั้นเขียววะขั้นเขียววะ
<laughs> ขั้นแถว
เพชรขอกินได้เพชร
ปากเป็นไรก็ได้
เพชรขอกินหน่อยเพชรเอาบักมี่ไปให้เพชรค่อยๆกินหน่อยลูก110ดีอยู่ค่ะ
เอากินได้แล้วเหรอเนี่ย กินได้แล้วเหรอ
110ความดัน 110/61 เท้า 80หัวใจ80โอเคดีมากเลย
กินไหมกินกับเพชรไหม
เห็นไหมคะดูน้องเพชรกินอะไรคะ เพชรกินอะไรลูกบอกเพื่อนแน่เอิญเพื่อนกินข้าวแน่ลูกเอิญเพื่อนกินบักมี่นะมิลาแน่
เอ็นเพิ่นกินแน่นบักละ
เพชรเพชร
อย่าเล่นลูกละอย่าเล่นอย่าเล่นเออกินดีๆอย่าเล่น
อย่าเล่น
ขี้เดียดขี้มือ
เป็นยังอะลูก
นี่
มุ้ง
นี่ก็ไปไหน
มุ้ง มุ้งอ๋อยายแตนอยู่นี่ใช่ใช่ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน หัวเราะฮ่าฮ่า เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะแม่เสร็จแล้วค่ะแม่ไลฟ์สด
กูอัน อืม
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ้าว ไม่ทำไม
อะไรเหรอ
นี่นะเมื่อเห็นไลฟ์สดข่อยจะไร กำลังใจจาก คุณยากอยกำลังใจยายหนูนะคะนะ <laughs> กำลังใจยายหนูนะคะดูคุณยายหนูนะคะสดใสมาก
<laughs>
แต่ว่าน้ำตาล151นะคะ
น้ำตาล <laughs> น้ำตาลขึ้นวะ
น้ำตาลก็ดีค่ะพี่น้องดี หวานบักคัก <laughs> ก็เป็นยังดอกซ้ำนี่ได้อยู่แต่ว่าลดหน่อยนึง
อืม
อย่าให้มันเยอะมาก
รถก็บ่กินนะ
ซ้ำนี่กับปกติอยู่
รถได้อยู่ อืม
ซ้ำนี่กับธรรมดา
เพราะว่าแค่เราอันขนมอัน ของหวานมากูก็กินแต่สักครู่ซื่อๆแม่บอกว่าใส่ของหวานไหม
ไม่มันไม่ใช่พ่อเมื่อวานนี้มันเป
เอ็อ
นเดือนนี้แม่เดือนนี้ที่เจ้ากินสะสมมา
เออ เออเออ
กินหลายๆกินหลายๆหลายๆมื้อนี่คอยก็เก็บไว้มื้ออื่นเก็บไว้มันก็เลยมาขึ้น
เออเออเออ เออแม่นอยู่นั่นล่ะ
แมนเจ้าต้องอาทิตย์นึงอันเจ้ากินทุกมื้อบ่ได้ว่าบ่หามเด้กินทุกมื้อมื้อละน้อยอย่างน้อยกินคาบเดียว
อืม
แต่อย่ากินสามคาบเด้สมมติว่าเจ้ากินข้าวเหนียวบ่ช่วงนี้
กินหยัง <laughs> กิน
<laughs> ถ้าข้าวเหนียวบวกกันกับของหวานนี่บ่ต้องห่วง
ดี
แม่น
มันกะสีอันนั่นอยู่แล้ว
แล้วข้าวเจ้านะเขาก็เสียบให้อยู่นั่นกินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
มันแซ่บแต่นี้นั่นข้าวเหนียวอ้อมเขียด
อันเดี๋ยวข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วพี่น้องข่อยเห็นจังซี่เขาตักข้าวเจ้ามาให้อยู่จานหนึงถ้วยหนึงนี่ละเออเพิ่นกินข้าวเจ้าเมดเพิ่นไปกินข้าวเหนียวอัดเถียก
กับ บัดสุดท้าย
ข่อยเห็นแล้วมื้อนั้นว่าเอาป้ายายหนูคือกินหลายข่อยว่าอยู่
มันก็ จ้ำมันนั่นน่ะนี่เนาะสูป่นว่าซั่นกันเอาข้าวเหนียวจ้ำมันก็แซ่บอยู่เนาะ
ป่นกินข้าวเจ้าก็ได้
อืม
บ่หาแต่ข้าวนั่นดอก หาแต่ข้าวเหนียวดอก ฉันก็จะเขียนไว้รับยาแทนจ้ะ
ไปทางใดล่ะเด็กน้อย
น้ำหนักเท่าไรวุบ่ได้สั่งเนาะ
น้ำหนักก็สิ50 60
แล้วสิซื้อตาสั่งมาไว้ให้ เดี๋ยวตาสั่งมาไว้ให้อีกว่าจะสั่งน้ำหนัก
อืมอืมอืม
ให้ โทรมาเว้ามางอ โอเคเสร็จแล้วค่ะ น้องบีม มาเอาโทรศัพท์ไปทางคุณเร็ว อันนี้ก็กินอันนี้ก็มีเด้น้ำตาล
บ่กิน
เด้
บ่กิน บ่ซิมซะเลย
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
มาบ่ซิมก็
รองเท้าหนูไปไหนข้างหนึ่ง
สำลีต้องเอาไว้ในนี่ทำกัน
มากจังสิกิน
บ้านนี้ข่อยสิเอาไว้นี่
มากจังสิกินบ่เป็นหยังติ
กิน
เป็นบ่
บ่ว่าเป็นปานใดน้ำตาลมันหน่อยแน่อยู่หวานกับ
นี่ล่ะบักขามบาดไปหา
เออละให้สมๆซะละ
ส้มๆ <coughs> แต่ว่าอันเน่าคือเอาเน่า
เน่าเออเน่าก็เลือกทิมเฮาหมอไปซื้อเฮาก็บ่ได้เรียก
แม่นอยู่ นี่เด้นี่นี่หมากเฮิมนี่
นั่นล่ะกินทั้งที่ละนี่กินเพิ่มๆสมๆเนี่ยจะไปกินหวานแห้ง
เออ แต่ว่าบักขามหวานจังไดค่อยค่อยสมมึงจะบีมมากินเบิ่งแน่กูว่าจังซี่
เออ นั่นน่ะ
ขามหยังมาน้อยไงแท้
ฮัลโหล
ซื้องานใหม่
บ่ทันได้ล็อกแต่ว่าเขามาในบ้านมาได้ออกไปแล้วว่าจะออกหมาเก่าซะนี่
เออนี่
พุ่นน่ะ
นั่นล่ะ
เสียบเสียบเสียบ
พากันไปยัง
นี่ก็ตีดให้กู
ไผนี่
คุณหมอพลอย
ไปหาหนูดิ
<laughs> หมอพลอยติดให้นี่นี่ <laughs> เฮ็ดเป็นเฮ็ดหยังแต่
บ้านเขาจะมาหาหัวดิ
คุณหมอพลอย
เอา
เดินคุณหมอเพิ่นสู่ตัว
โอเคมันมา
อันนี้จะควงมืออย่างนี้สู่ เอ้ยเขาเต้นกับว่าเต้นเขาหยังกับว่าหยังกูว่าจั่งซี้ ไปนั่งกันทอดแต่เนื่องอยู่เทิงเสียคุณเขาเต้นอยู่บับบับอยู่กูกู
พี่แซนคอยมาเล่นดินมา
ว้าอยากเข้ามาในบ้านออกไปค่ะรองเท้าต้องถอดค่ะโอ้โหเล่นดินมาอู้เปื้อนเลยไปล้างเลย ไปล้างให้น้องเลยเร็วไปล้างเลยเอารองเท้าขึ้นรถไม่ได้นะน่ะสกปรกมาก
นั่นน้ำยกคูอัน
ถอดรองเท้าออก
น้ำยกคู
ทำไมหนูไม่เล่นอย่างนั้นมาล่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เช็ดเท้าก่อนเช็ดเท้าโอ้ตายแล้วตายแล้ว
กินบ่
เช็ดเช็ด
กินบะขาบ่
ไปเอารองเท้าไปล้างน้ำออกแล้วขึ้นรถมาไปเสร็จแล้ว แล้วกลับบ้านไปแล้ว
วันนี้สิไปขอนแก่นบ่
ไปขอนแก่นแล้ววันนี้ ไปขอนแก่นได้วันนี้นะ
เมื่อวันจันทร์จังค่อยไปเอาติ
เดี๋ยวเอ้ยเบิ่งดูแม่ น้องเพชร
อืม อืม
แพ้เหรอ
เขาไม่ทำเลยนะ
ฮะ
เพราะเปียกเปียก
เปียกแล้วพลอยทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นรถละขึ้นรถละญาติหลายคนขึ้นรถเลย
อืม
ปาโถโอ้ย เป็นยังไงวะนี่เห็นไหนเห็นไหน เห็นไหน
พี่แพรยอดเลย
no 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 มาบอกทวดก่อนใครจะกลับบ้านน่ะเร็วเร็ว
เวลามาไหว้
ไม่ลามาไหว้เร็วมา สวัสดีนะคะพี่น้องเดี๋ยว กลับแล้วนะคะ
เล็กน้อยเนาะเฮ็ดจังได๋
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย